จริงๆ แล้วเนี่ยแพรก็เคยคิดมานานแล้วเหมือนกันนะคะว่าเวลาที่เราจะขายคอนโดเนี่ยเราจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องสร้างพวก sales office หรือว่าพวก show unit และมีวิธีไหนไหมคะที่สามารถทำให้เราขายได้ทีละหลาย ๆ ห้องด้วย
ปกติเวลาเหล่า investor เขาจะซื้อคอนโดกัน โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบอย่างน้อยๆเนี่ย3ที่อยู่แล้ว ซึ่งมักจะมีคำถามมาถึงผมบ่อยมากๆว่าคุณคิวไม่อยากเดินทางไปทั้ง 3 สถานที่แต่ยังอยากได้ข้อมูลเท่าเดิมอยู่
เดี๋ยวนี้รถติดเนาะต้องเดินทางไปดูทุกไซต์บางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน อยากจะให้มีสถานที่หนึ่งอะค่ะดูข้อมูลได้ในทุกมิติของโครงการเลย เรื่อง sizing เรื่อง scale คือเห็นเป็นไซส์เท่าของจริงเลย ที่สำคัญนะคะ ถ้าสามารถเห็นวิวของห้องนั้นจริง ๆ เดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยจะดีมากค่ะ จังหวะแรกที่ได้ลองใช้ดูนะคะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย Technology ทำได้ขนาดนี้นะคะ คือเวลาตอนที่เราเอาห้องแต่ละห้องเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน แพรรู้สึกเหมือนกับว่าแพรเนี่ยได้เข้าไปอยู่ใน space นั้นจริง ๆ เลย ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ พอใช้ไปสักพักก็เริ่มแบบว่า เฮ้ย อย่างนี้เราก็ไม่ต้องสร้าง sales office หรือว่า show unit แล้วสิ
ในตอนแรกที่ออกแบบไว้เนี่ยเราวางแผนจะใช้โปรเจคเตอร์แค่ 2 ตัวนะครับ แต่กลายเป็นว่า ของจริงเวลาไปติดตั้งแล้วเนี่ยระยะมันไม่ได้ก็ต้องเพิ่มจาก 2 เป็น 4 ตัว แล้วก็ใส่เลนส์ short throw เข้าไปเพื่อขยายภาพให้มันได้สเกล1ต่อ1ตามขนาดของจริง
ผลพลอยได้ที่ดีมาก ๆ ที่นักออกแบบอย่างแพรรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะคะ คือนักออกแบบหรือว่า PD ในองค์กรนะคะ เมื่อได้ห้องนี้เข้ามาช่วยนะคะ จะทำให้สามารถใส่จินตนาการได้แม่นและก็อิสระมากขึ้นค่ะ เช่นขอเลื่อนผนังตรงนี้นะคะ หรือว่าเปิดหน้าต่างตรงนั้น เราสามารถเดินเข้าไปเช็คระยะจริงได้แบบ real time เลยค่ะ
หรืออย่างเวลาที่ property เขาจัดงานแถลงข่าวในการทำ PR ก็ตาม หรือเชิญบล็อกเกอร์มาก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าคอนเทนต์ที่ดีเหล่านี้ถ้าถูกถ่ายทอดผ่านฮาร์ดแวร์ที่ดีเนี่ย end user หรือลูกค้าเนี่ยเขา happy กว่ามากๆนะครับ